สิเอาดินมากลบเลยจ้า อันนี้ก็คือใส่ดินคอมโพสต์ธรรมดานี่เนาะจ้า เอามากลบให้ นี่จ้าพี่น้อง อันที่ถั่วที่ไก่ได้เพาะไว้ในถาดหลุมแบบนี้ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับไก่คือเก่าในช่องของไก่ไทย in UK Channel มื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ในอุโมงค์คือเก่าจ้า มีแต่มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเพาะเม็ดถั่ว มีลูกค้าเพิ่นถามมากันเนาะจ้าว่าถั่วนี่ได้บ่มเม็ดบ่หรือเฮ็ดแบบใด ไก่บ่ได้บ่มเม็ดเด้อจ้า ไก่ก็เตรียมดินเตรียมหยัง ไก่บ่ได้บ่มเม็ดเด้อจ้า ไก่ก็เตรียมดินเตรียมหยังแบบนี้เนาะจ้า เป็นกระถางแบบนี้ เฮาสิเอาเป็นกระป๋องก็ได้เนาะจ้า ไก่ก็สิเอาเม็ดถั่วใส่ลงไปแบบนี้เนาะจ้า ใส่ลงไปแบบนี้ ใส่ถาดไว้แบบนี้ แล้วจากนั้นเนาะจ้า ไก่ก็สิเอาดินมากลบเลยจ้า อันนี้ก็คือใส่ดินคอมโพสต์ธรรมดานี่เนาะจ้า เอามากลบให้มิดชิดเลยแบบนี้เนาะจ้า ตบแหน่จักหน่อยเนาะจ้า ให้กดดินให้มันแน่นจักหน่อยเนาะจ้า จากนั้นก็แค่น้ำมาหดจ้า เอาน้ำมาหดแค่เทื่อเดียวเด้อจ้า หดแค่เทื่อเดียว เพราะว่าคันเฮาหดหลาย เขาก็สิเน่าก่อนงอก แล้วก็สิมีอีกวิธีหนึ่งเนาะจ้า ก็สิเอาดินใส่กระป๋องไว้แบบนี้ แล้วก็กดดินจักหน่อยนะจ้า กดดินจักหน่อย แล้วก็สิเอาถั่ว นี่ใส่กระถางไว้แบบนี้ แต่ก็สิเอาถั่วเนาะ เอาใส่จักสี่เม็ด นี่จ้า เฮ็ดแบบนี้แล้วก็เอาน้ำมาหดนะจ้า เอาน้ำมาหดแค่เทื่อเดียว แล้วก็รองอกจ้า เดี๋ยวไก่สิพาไปเบิ่งอันที่งอกแล้วเนาะจ้า นี่จ้าพี่น้อง อันที่ถั่วที่ไก่ได้เพาะไว้ในถาดหลุมแบบนี้ เขาก็สิงอกมาแบบนี้เนาะจ้า อันนี้สิเป็นถั่วของเฟรนช์บีน ก็คือเป็นถั่วของฝรั่งเนาะจ้า ที่เฟรนช์บีน ลันดาบีน นี่ก็คือของฝรั่ง อันนี้ก็คือของไทยเฮา ไก่ก็สิเอาใส่เป็นถาด เป็นหลุม เป็นกระป๋องไว้แบบนี้ เขาก็สิงอกมาแบบนี้ น้ำพี่น้องอย่าหดหลายเด้อจ้า คันหดหลาย เขาก็สิบ่แข็งแรง แล้วก็จะไม่ แล้วก็สิเน่าก่อนงอกนั่นเองเนาะจ้า นี่ล่ะจ้า เอาเคล็ดลับดีๆมาฝากพี่น้องกันเนาะจ้า สำหรับเพาะถั่ว อันนี้ก็เป็นถั่วลันนาบีน ถั่วไทยคือกันจ้า ไก่ก็สิหดน้ำแค่เทื่อเดียว จากนั้นไก่ก็สิเอาใส่เก็บไว้ในอุโมงค์ของไก่แบบนี้ แล้วก็เพื่อให้เขาได้งอกเนาะจ้าเนาะ นี่ล่ะก็คือเป็นเคล็ดลับดีๆอีก เอามาฝากพี่น้องกันเนาะจ้า คันจั่งใดผู้ใดมักก็อย่าลืมนะจ้า ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ไก่ไทย in UK Channel เพื่อจะได้หาคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ มาฝากพี่น้องอีกคือเก่าจ้า พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้า